Honda Winner R สองพันยี่สิบหก คันนี้ไม่ใช่ Underbone ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่คือ Fireblade เวอร์ชันเล็กของจริง แค่เห็นดีไซน์ก็รู้เลยว่า Honda ตั้งใจจัดเต็มให้สายซิ่งแน่นอน ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับ PlayfulRide ด้วยนะครับ เส้นทางของ Winner เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด Honda ได้เปิดตัว Winner หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นแรก ต่อมาเปลี่ยนเป็น Winner X ล่าสุดกลายเป็น Winner R รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ทุกครั้งที่เปลี่ยนโฉม Honda จะยิ่งเพิ่มความสปอร์ตและดุดันขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากดีไซน์ หน้าตาไฟหน้า แอล อี ดี ทรงดุ เบาะเดินด้ายแดง หน้าจอสี มีเกียร์ indicator ครบไม่พอครับ ยังให้ Smart Key บวกช่องชาร์จ ยู เอส บี แบบที่รถใหญ่ถึงกับอิจฉาเลยทีเดียว หัวใจหลักคือเครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ R สูบเดียว สี่ วาล์ว สิบห้าจุดหก แรงม้า เกียร์ หก สปีด จัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าหลัง ล้อแม็กน้ำหนักเบา สวิงอาร์มยาว เกาะโค้งมั่นใจ พูดง่ายๆก็คือ ดี เอ็น เอ สายซิ่งครบในร่าง Underbone ครับ ที่ประเทศเวียดนามเปิดตัวทีเดียว สาม เกรด Standard Special Sport รวม เจ็ด สีให้เลือกเพียบ บอกเลยครับ Winner R คันนี้คือ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ แห่งโลก Underbone คันนี้ยังอยู่ในช่วงเปิดตัวที่เวียดนาม แต่มีโอกาสสูงที่จะถูกนำเข้ามาขายในประเทศอื่นๆ ใครที่ชอบรถแนวนี้คงต้องจับตาไว้เลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับ PlayfulRide ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้ดูกันต่อไป